วันนี้บรรยากาศบ้านตัวเล็กก็ฝนตกชุ่มฉ่ำเหมือนเดิมเลยนะคะ ฝนตกทุกวันเลยจริงๆค่ะ ดอกไม้ดอกแรกของต้นเลยนะคะแม่คั่วข้าวคั่วนะคะ
แม่
เพราะว่าจะเอาไปทำปลาจ่อมค่ะ เพราะว่าปลาซิวเล็กๆน่ะเยอะมากๆเลยนะคะข้าวคั่วคั่วเองนี่หอมมากๆเลยนะคะ หอมทะลุจอเลยค่ะ มาดูการทำปลาจ่อมของแม่เลยค่ะ แม่ก็ใส่เกลือลงไปเลยนะคะ ใส่เยอะพอประมาณอยู่นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาข้าวคั่วที่เราตำไว้ไปใส่เลยนะคะ ข้าวคั่วนี่ตำไม่ต้องแหลกเท่าไหร่นะคะ พอหยาบๆค่ะ ที่อื่นเขาทำแบบไหนไม่รู้นะคะ แต่อันนี้คือสูตรยายปุ่นเองเลยนะคะ เพราะว่าตัวเล็กชิมทุกปีมันก็อร่อยทุกปีเลยนะคะคลุกเคล้าให้มันเข้ากันไปเลยค่ะ นี่จ้าหน้าตาปลาจ่อมของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เละตุ้มเป๊ะเลยค่ะ มันอาจจะดูไม่ค่อยน่ากินนะคะ แต่เวลามันเป็นแล้วนะมันอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วยายปุ่นก็เอาใส่ไหของเราเลยค่ะ ใส่ไหหมักไว้นะคะ รอให้มันเป็นก่อนค่ะ แล้วเราก็จะเอาออกมากินค่ะ วันนี้เราก็จะนั่งเอาขี้ปลาทิ้งเลยนะคะ เพราะว่าดูสิคะปลาเล็กๆเยอะมากๆเลยค่ะ เอาขี้มันทิ้งนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปทอดกันนะคะ วันนี้ต้นมายาลาบข้างบ้านตัวเล็กอ่ะเยอะมากๆเลยนะคะ นั่งมองมันก็สวยดีอยู่นะคะ เขียวสดชื่นดีค่ะ มองสีเขียวแล้วมันก็รู้สึกสบายตาสบายใจดีนะคะ นี่จ้าใครเคยเล่นแบบนี้แบบตัวเล็กบ้างเอ่ยน้องนาทีก็ชอบนั่งเล่นแบบนี้เหมือนกันนะคะ ปลาที่เราเอาขี้ทิ้งเมื่อกี้เราก็เอามาทำปลาราดพริกนะคะ วันนี้ปลาราดพริกแบบน้ำแห้งๆค่ะกรอบๆค่ะนี่ค่ะ เป็นยังไงคะหน้าตาน่ากินมากๆเลย แล้วตัวเล็กก็ทอดลูกชิ้นให้เด็กๆก่อนนะคะ ส่วนผู้ใหญ่ก็กินกับปลาราดพริกไปนะคะ เพราะว่ามันอร่อยดีค่ะ ตัวเล็กชอบมากๆเลย ลูกชิ้นแดงยี่ห้อนี้มันอร่อยมากๆเลยนะคะ ตัวเล็กก็ยังชอบกินเลยค่ะ เห็นไหมคะ ลูกชิ้นของเราฟูกรอบมากๆเลยค่ะบ้านตัวเล็กตอนนี้ก็มืดๆมาอีกแล้วนะคะ เหมือนฝนจะตกอีกแล้วเลยค่ะ วันนี้ก็มีแกงเห็ดด้วยนะคะ เป็นเห็ดรวมค่ะ ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรมั่งนะคะ ตัวเล็กก็ไม่รู้จักชื่อมันหรอกค่ะ แต่มันก็เป็นเห็ดกินได้นะคะ อร่อยดีค่ะ แกงแค่ถ้วยเดียวค่ะ หอมมากเลยค่ะ น้องชายกับน้องนาทีก็นั่งหยอกกับหมาน้อยตุ๊กตุ๋ยนะคะ น่ารักดีค่ะ ทั้งคนทั้งสัตว์เลย รักกันใหญ่เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ตัวเล็กก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย